โอ้ ดอกไม้นะ ในหอไทมิน เออ ทำดีนะ ดีอยู่ข้างใน ไม่ได้ดู ไม่ได้เข้ามาดูสักที แสดงว่าตรงนั้นเป็นโซนห้องพักเหรอ เป็นที่พักเหรอ
ร้านอาหาร
สวยอยู่นะ
ดอกยังไง
เออ ข้างในนี้ก็มีดอกจานเนาะ เอามาตั้งไว้
เขาใช้ไม้เยอะนะ อ่า
เออ มันเข้าใจแต่งอะนะ
ไม้ทั้งหมด
ต้องดูว่าอาหารโอเคไหม